รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการ Tony Hotel รีวิว สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมโทนี่นะครับในรายการ Tony Hotel รีวิวทาง Channel YouTube ครับวันนี้ผมอยู่ที่ครับพัทยาครับจังหวัดชลบุรีครับวันนี้จะมารีวิวโรงแรมหรูระดับ 5 ดาวอีกหนึ่งโรงแรมนั่นก็คือโรงแรม Ana Anan นะครับ Resort and Villa ครับโดยจะรีวิวในส่วนของห้องพักนะครับบรรยากาศโดยรอบของโรงแรม แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกภายในโรงแรมครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศในส่วนของล็อบบี้เช็คอินนะครับ ครับผมเดี๋ยวจะพาไปชมในส่วนของล็อบบี้เช็คอินนะครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของโรงแรมครับ Ana Anan ครับ Resort and Villa ครับพัทยาครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศครับของ ครับล็อบบี้เช็คอินครับ เป็นล็อบบี้แบบเปิดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศครับโดยรวมครับนี่ก็จะมีที่ นั่งรอนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นครับ อีกหนึ่งไฮไลท์เลยครับไฮไลท์แรกครับนี่จะเป็นบันไดวนนะครับ นี่ครับบันไดวนนะครับ นี่ก็จะเป็นบันไดวนนะครับ ครับ อันนี้บรรยากาศครับ ครับโดยวันนี้ผมพักที่ห้องครับ Ocean Front ครับ Sky Bath ครับเดี๋ยวจะพาไปชมด้วยนะครับ ซึ่งห้อง Ocean Front Sky Bath จะได้สิทธิพิเศษครับ ก็คือเข้าใช้บริการคลับบิสเนสครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมในส่วนของ Afternoon Tea กันนะครับ นี่ครับก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบครับ เป็นโรงแรมสไตล์ตัวตึกครับ แล้วก็เป็นแบบวิลล่าด้วยนะครับสำหรับ Ana Anan ครับ Resort and Villa ครับ นี่บรรยากาศถือว่าร่มรื่นครับ นี่ครับสวยงามเลยครับ นี่ครับเดี๋ยวไปดูในส่วนของ Afternoon Tea กันนะครับ ครับผมตอนนี้เดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนของ Afternoon Tea กันนะครับ ที่ห้องอาหารครับของโรงแรม Ana Anan ครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ เดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับของ Afternoon Tea นะครับเราไปดูกันนะครับ นี่ครับจะมีในส่วนของผลไม้ครับผม แซนด์วิชครับ ครัวซองครับให้ทานนะครับ นี่ก็จะเป็นผลไม้มีคุกกี้นะครับผม มีน้ำผลไม้นะครับ น้ำฝรั่งครับ มีชากาแฟครับ อันนี้กดได้เลยนะครับ นะครับ อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศในห้องอาหารนะครับ ของโรงแรม Ana Anan ครับ ในช่วงของ Afternoon Tea ครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในครับ ถือว่าร่มรื่นเลยนะครับ ส่วน ครับตอนนี้ผมได้คีย์การ์ดมาแล้วครับ เดี๋ยวจะพาไปชมห้องพักกันนะครับ วันนี้เป็นห้องครับ Ocean Front Sky Bar ครับ เดี๋ยวไปติดตามชมกันครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างในห้องพักนะครับ ครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ชั้น3ครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมในส่วนของห้องพักกันครับ ห้อง Ocean Front Sky Bar ของโรงแรม Ana Anan Resort and Villa Pattaya ครับ เดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศครับ ทางเดินไปสู่ห้องพักครับ โดยวันนี้ผมจะพักโซนที่เป็นตัวอาคารครับ ของโรงแรม Ana Anan ครับ นี่ครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในนะครับของโรงแรมครับ ครับผมตอนนี้มาแล้วครับนี่ครับห้องครับ Ocean Front Sky Bar ครับอันนี้ก็จะเป็นเลขห้องครับ เดี๋ยวไปดูด้านในกันครับ ครับผม โอเคอันนี้ก็จะมีคีย์การ์ดอีกหนึ่งอันนะครับ เพื่อเปิดระบบไฟครับ เดี๋ยวไปดูในโซนของห้องน้ำก่อน ห้องน้ำถือว่าใหญ่เลยครับโอ้โหอันนี้ยาวมากครับผม อันนี้ก็จะเป็นครับ ส่วนของชักโครกครับ มีสายชำระให้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของฝักบัวครับ แล้วก็มี shower ครับ ใหญ่ให้ด้วยครับ rain shower ครับ นี้ก็จะมีผ้าเช็ดตัวครับ กระจกครับผม เดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องนอนกันนะครับ นี่ก็จะเป็นชุดชากาแฟครับ น้ำเปล่าครับ นะครับ แล้วก็จะเป็นของในส่วนของตู้เย็นครับ ไปดูของมินิบาร์กันนะครับมีมินิบาร์อันนี้จะเสียตังค์นะครับมินิบาร์นะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูในส่วนของที่เป็นห้องนอนกันครับ อันนี้จะเป็นเตียง king ครับ เตียงค่อนข้างใหญ่เลย มี sofa bed ด้วยครับ ห้องกว้างครับผม อันนี้นะครับ มีทีวีนะครับ LCD นะครับ นี่ก็จะมีมุมทำงานให้เล็กๆครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของไฮไลท์เลยครับ ห้องนี้เป็น Oceanfront ครับ skybath ครับ จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ ไฮไลท์จะอยู่ที่ตรงระเบียงครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ อันนี้นี่ครับอย่างที่บอกนี่ครับเป็นอ่างจากุซซี่ครับผม แบบกลมนะครับ จะหาค่อนข้างยากครับที่เป็นอ่างจากุซซี่แบบกลม และอย่างที่บอกครับเป็น oceanfront ครับจะเป็นเห็นวิวทะเลนะครับ อันนี้ของวิวรอบๆของโรงแรมครับอื่นๆครับ อันนี้เป็นวิวของ Ana Anan ครับรีสอร์ทแอนด์วิลล่าติดหาดครับ เดี๋ยวจะพาไปชมในส่วนของชายหาดด้วยนะครับ นี่ก็คือเป็นบรรยากาศด้านในครับ อันนี้ครับเป็นเตียง king ครับ ครับเดี๋ยวขอครับ เตียงโอเคครับอ๋อนุ่มสบายครับผม ครับเดี๋ยวไงช่วงนี้นะครับ ขออนุญาตจบการรีวิวนะครับ ภายในห้องพักก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกครับ ภายในโรงแรมครับของ Ana Anan ครับรีสอร์ทแอนด์วิลล่ากันนะครับ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เช่นสระว่ายน้ำฟิตเนสและก็ชายหาดด้วยครับ เดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ ครับผมจะพาครับไปชมครับสระว่ายน้ำครับของโรงแรม Ana Anan ครับรีสอร์ทแอนด์วิลล่าครับแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกอื่นไม่ว่าจะเป็นห้อง kids club ครับห้องฟิตเนสแล้วก็ชายหาดด้วยครับเพราะว่าโรงแรมนี้ติดชายหาดครับเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ อันนี้ก็จะเป็นครับบรรยากาศทางไปสระว่ายน้ำครับ เราจะพาไปชมสระว่ายน้ำกันครับ ที่นี่จะมี2สระนะครับ สระแรกครับอันนี้จะเป็นสระแรกครับ ไปดูกันครับนี่ครับ นี่คือบรรยากาศครับสระว่ายน้ำครับ นี่ครับสระแรกครับ เป็นสระยาวครับนี่สวยงามครับ ครับนี่ อันนี้คือสระว่ายน้ำนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูในส่วนของสระที่2กันนะครับ สระที่2ครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของสระว่ายน้ำนะครับ นี่ครับสระที่2ครับจะอยู่ด้านล่างครับ ครับนี่ครับมีบรรยากาศของน้ำตกเล็กน้อยด้วยนะครับในสระนี้นะครับ อันนี้จะเป็นสระด้านล่างครับสระที่2ครับ ครับสระว่ายน้ำของโรงแรม Ana Anan ครับ แล้วเดี๋ยวจะพาไปชมในส่วนของห้องฟิตเนสแล้วก็ห้อง kids club สำหรับเด็กกันนะครับ ครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนของห้องฟิตเนสกันนะครับ นี่ครับฟิตเนสของโรงแรม Ana Anan ครับอันนี้ครับก็จะเป็นห้องฟิตเนสครับห้องอาจจะไม่ใหญ่ครับ แต่ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ครับอันนี้ครับอันนี้จะเป็นพวก machine ฟิตเนสครับ ครับมี machine ฟิตเนสมีจักรยานมีลู่วิ่งครับ นี่ก็คือบรรยากาศครับภายในห้องฟิตเนสนะครับ ของโรงแรม Ana Anan นะครับ รีสอร์ทครับ and Villa Pattaya นะครับ เป็นบรรยากาศครับ ครับเป็นพวก machine ฟิตเนสนะครับเดี๋ยวไปชมในส่วนของห้อง kids club สำหรับเด็กกันนะครับ นี่ก็จะเป็นครับมีห้อง kids club ด้วยครับ แต่ตอนนี้ครับ ยังไม่เปิดครับตอนนี้นะครับนี่ครับนี่เป็นบรรยากาศข้างในของห้อง kids club ครับสำหรับเด็กนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมในส่วนของครับชายหาดต่อนะครับ เนื่องจากว่าโรงแรม Ana Anan นั้นอยู่ติดนะครับชายหาดเลยนะครับเราสามารถชมวิวได้ครับ ครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนของชายหาดกันนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ อันนี้ครับจะเป็นชายหาดครับโรงแรมนี้จะติดชายหาดเลยครับ Ana Anan ครับ รีสอร์ทแอนด์วิลล่านะครับพัทยาครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของโรงแรมครับเป็นโรงแรมสไตล์ตัวตึกครับ นี่ครับแล้วก็มีในส่วนของที่เป็นวิลล่าด้วยนะครับ นี่บรรยากาศสวยงามครับ อันนี้ครับ นี่ครับ อากาศครับ นี่จะเป็นชายหาดครับ และอีกหนึ่งไฮไลท์เลยครับนี่ครับต้นก้ามปูครับ อยู่ติดชายหาดครับ นี่เป็นชายหาดครับ บรรยากาศถือว่าสวยงามเลยนี่ครับอันนี้จะเป็นโซนของวิลล่าไม่ได้รีวิวนะครับอันนี้จะเป็นโซนตัวอาคารนะครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศครับ นี่ครับอย่างที่บอกครับ นี่ครับเป็นชายหาดเลยนะครับ สวยงามครับ อันนี้เป็นชายหาดของโรงแรมครับ Ana Anan ครับ รีสอร์ทแอนด์วิลล่าครับพัทยาครับ ครับผมตอนนี้เดี๋ยวผมจะพาไปชมครับรายอาหารเช้าบุฟเฟ่ต์ครับของโรงแรม Ana Anan ครับรีสอร์ทแอนด์วิลล่า Pattaya กันนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ ครับผม อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศครับ รายอาหารเช้าครับ ครับเดี๋ยวไปชมรายอาหารกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับรายอาหารในส่วนของเบเกอรี่ครับ ต่างๆครับ มีเบเกอรี่ครับ มีอะไรครับอันนี้มีแพนเค้กด้วยครับแล้วก็จะเป็นพวกท็อปปิ้งครับต่างๆครับ จะมีส่วนของ ครับอันนี้จะเป็นพวกชีสครับ ต่างๆครับแล้วก็จะเป็นลายของผลไม้ครับ นี่เป็นบุฟเฟ่ต์ครับอาหารเช้าครับ นี้ก็จะมีมีซูชิด้วยครับตรงนี้ มีซูชิครับ สลัดครับผมพวกสลัดต่างๆครับ เป็นสลัดครับ ไปดูในส่วนของลายที่เป็น public กันครับ นะครับตามมาตรฐานโรงแรมครับทั่วไปครับ มีแฮมครับ มีครับในส่วนของ ไส้กรอกครับ ลาซานญ่าด้วยครับ อันนี้ก็เป็นพวก station ไข่ครับ ทำกันสดๆเลยนะครับ ดูในส่วนของตรงนี้ครับ มีส่วนของที่เป็นก๋วยเตี๋ยวครับผม อันนี้ก็ทำกันสดเลยครับ นี่ครับในส่วนของ เป็นปาท่องโก๋ครับ ข้าวต้มครับ ข้าวต้มครับ มีซาลาเปาด้วยครับ ในส่วนของ อันนี้ก็จะเป็นผัดผักครับ ข้าวสวยครับอาหารถือว่าหลากหลายเลยครับ ไปดูในส่วนของโซนเครื่องดื่มกันครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศครับภายในห้องอาหารครับ ไปดูในโซนของโซนเครื่องดื่มกันครับ ชมเครื่องดื่มครับ นี่ก็จะเป็นโซนเครื่องดื่มต่างๆครับ มีน้ำนะครับ น้ำส้ม น้ำฝรั่งครับ น้ำเปล่าครับ นี่ก็จะเป็นพวกโกโก้ครับ กาแฟนะครับ เป็นชาครับสั่งได้เลยนะครับ ถือว่าครบครันเลยนะครับ ยังไงช่วงนี้ขออนุญาตไปรับประทานอาหารก่อนนะครับ กลับมาพบกันในช่วงต่อไปของรายการด้วยนะครับ ครับผมช่วงนี้ผมขออนุญาตจบการรีวิวนะครับโรงแรม Ana Anan นะครับ Resort and Villa Pattaya ครับแต่เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าถูกใจคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเข้ามาก็จะได้รับชมก่อนใครแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับว่าคลิปหน้าผมจะไปรีวิวโรงแรมอะไรวันนี้ก็สวัสดีครับผม ถ้าถูกใจคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ